นี่คุณหมอใช้ดู การฉีด Restylane รุ่นล่าสุดนะครับ รุ่น Kiss เลยครับอ่านว่า Kiss นะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นโมเลกุลละเอียดนะครับ เข็มเบอร์เล็กนะครับ สามารถ ออกฉีดขอบปาก หรือเพิ่มเนื้อปากให้อิ่มได้นะครับนะโดยเกิดอาการช้ำน้อยนะครับนะเพราะว่าโมเลกุลเขาสามารถที่จะ ออกแบบมาให้ยกมีความฟูมากกว่านะครับ โดยฉีดปริมาณน้อยๆนะครับนะตัวอย่างเคสนี้ก็คือว่า น้องก็ปากคือว่าก็คือทรงปากทั่วไปนะครับนะเราต้องการยกขอบสันขอบนะครับนะแล้วก็เพิ่ม volume ของเนื้อปากตรงกระจับนิดหน่อย แล้วก็เพิ่มเนื้อปากข้างล่างที่เป็นรอยย่นที่มันเป็นร่องๆให้มันอิ่มขึ้นมากว่านี้นะเดี๋ยวมาดูหลังฉีด
รบกวน
นะครับ Restylane รุ่น Kiss นะครับนะนี่คุณหมอฉีดหมดหลอดแล้ว1 cc นะครับนะก็ รูปทรงปากกระจับนะครับนี่เลยนะครับนะได้อิ่มรูปปากข้างล่าง2ก้อนนะครับปาก cherry kiss นะครับอันบนก็เป็นกระจับยกมุมปากขอบปาก แล้วก็ได้คิวปิดตรงกระจับชัดเจนนะครับนะลองยิ้มเซลอีหน่อยดีครับ
ยิ้มนิดนึงนะ
เซลอีดีครับนะครับนะโอเคก็เห็นฟันน้อยลงนะครับนะทำให้รอยยิ้มมันปรากฏชัดขึ้นนะครับนะก็สวยๆเจ็บน้อยนะครับ แบบนี้ก็มาที่พฤกษาแกรนด์คลินิกนะครับ